แห่มาฮอดแล้วเด้อจ้ะ มาฮอดตรงดำหน้าแล้วนี่ มาหลาย มาหลายครับ
อ่าพอหาที่พักตามอัธยาศัยได้นะครับ
นักเรียนก็มี
อ่าเรามีน้ำดื่ม เรามีแรง
เขาเจ้าเตรียมแปลงหน้าไว้แล้ว
สำหรับ น้องๆทุกคนนะครับ
ข้าก็เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวเขาเจ้าจะมาดำหน้าเลย รวมดำหน้าประธานเขาเจ้าจะมาดำหน้า มาฮอดแล้วจ้ามาฮอดแล้วนี่คนก็หลายอยู่ นักเรียนก็มา
รู้สึกว่าตื่นเต้น
โอ้แต่อีหละ
เนี่ย
คนมาฮอดแล้วเด็กหน่อย เดี๋ยวเราให้ยายหนึ่งอันนึง
น้องๆนะครับเล่นน้ำไม่ได้นะครับฝั่งนี้ที่คลองน้ำลึก
เวลา
ที่สาม
เวลาเสียบหลอดให้ยายนะ
จะเล่นเล่นที่
ฮอดแล้ว เอาเสียบเสียบหลอดให้ยายหนึ่งอันเร็วๆยายจะ thank you มากๆเลย
ด้วยลืมเอามาด้วย ให้จับหมู
โอเคเก่งมากเลยเขา
อ่าน้องจะได้เล่นทุกคน
มาฮอดแล้วด้วยจ้ะ
นะทุกคนต้องดำนา
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
เล่นแน่
ชาวบ้านจะดำหน้ากันมาแล้ว ทีมงานมา มาหลายนักเรียนกันมา
เรามีน้ำดื่มเย็นๆนะครับเรามีน้ำดื่มเย็นๆที่ถังนะครับน้อง
มาหลายโรงเรียน
หิวน้ำหรือว่าผู้ที่มาร่วมนะครับมาร่วมกิจกรรมเรามีน้ำดื่มให้เย็นๆนะครับเชิญเลยนะครับ
เดี๋ยวเราเรามีเก้าอี้บริการตัวเองได้นะครับ เอามาวาง
มาหอดสถานที่แล้วจ้ะ สถานที่ดำหน้ามาถึงแล้ว
รอบบน
ต้องดำหน้ามันจงไว้เลยบ่หลายดอก
ไอ้ทุ่งนาได้ครับมีร่มที่ไหนให้เราพักอยู่ได้
นี่ให้หน้าให้หน้าให้เดียว
แต่ทุ่งนาสีดำมาหน่อยแท้
<laughs>
เอามันสีดำเพราะสองตัวคน คนบ้านไหนแต่คน โอ้มาเอาบุญเนาะมาเอาบุญ
ได้แล้วได้น้ำแล้ว
ครับวันนี้เรามาเอาบุญด้วยกันนะครับ
มาถ่ายคลิปนี่แหละเออนั่นแหละเออยืนอย่างนั้นแหละ
อ่าผู้ใดบ่ได้ดำหน้า เออบ่ได้บุญกับบ้านเด้อมื้อนี้เด้อ โอ้ยทงหน้าแม่ หน่อยให้
ครับผม
ครับวันนี้เรามีอาสาสมัครครับมาจาก ศูนย์บ้านขามนะครับ ของสเตอร์โดมินิกันนะครับวันนี้เรามีฝรั่ง
ครับ
เออมื่อนี้ฝรั่งสิมาดำหน้าเด้อพี่น้องเก่งเก่งเด้อ
ฮัลโหลฮัลโหลขออนุญาตน้าแม่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวรถ เดี๋ยวรถกระบะดำเดินเข้าเดี๋ยวเครื่องเสียงจะมาถึงจะถึงสัญญาณนะครับ เออ ขับรถกระบะ มอสมอส มอสขับรถกระบะเดินหน้ามานิดนึงนะครับเดี๋ยวรอสัญญาณ
แล้วดำหน้ามาฮอดแล้ว ยายฝากได้นี่
เพราะว่าขบวนสุดท้ายเพิ่งมาถึง
บอกให้เจ้ามาฮอดแล้วจ้าจ้ามามามา
พวกเรานะครับก็จะได้เริ่มเลยนะครับเนาะ
ที่สิมาดำหน้า มาเต็มแล้ว
นะครับ ก็เชิญ
คณะทีมงานเนาะ ชาวบ้านกับบ้านหลายชาวบ้านมาถ่าดำหน้ากันหลาย ชาวบ้านก็เยอะนะจ๊ะขอบคุณที่เป็นกำลังใจ
ครับรถเครื่องเสียงสแต
ที่รับชม